สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาแกะพัสดุกล่องใหญ่นะคะจะส่งแบบรทบนะคะค่าส่ง38 บาท นะคะ ชื่อพี่ส่งนะคะไม่เป็นไร นะ ก็มาแกะกันเดี๋ยว แป๊บหนึ่ง ใช้คัตเตอร์ตัดนะ เดี๋ยวเราขอตัวไปตัดก่อนนะ ได้แล้วมาดูของด้านในกันดีกว่า ว้ายกล่องล่มไอ้ฟวย แกะมาแล้วนะ นี่จากกล่องใหญ่ๆหนักมากเลยเดี๋ยวเรามาดูของทีละอย่างกัน ชิ้นนี้เป็นของแถมค่ะขอบคุณนะคะสำหรับของแถม ชิ้นต่อมาเป็นคัพเค้กค่ะสโลนะ แล้วก็เป็นอะไรไม่รู้นะคะเป็นสายแบบนี้นะยืดไม่ได้สโลมาก เป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะสโลมีลายเส้นหน้าหลัง เห็นไหมเอ่ยนี่นะ อันนี้เป็นปังแผ่นนะคะ โอ้ยปังแผ่นสโลนะคะ นี่เป็นมัชเมลโล่คิตตี้ ต่อมานะโอ้ยลึกมาก นี่จะเป็นไอติมโอ้ยทำไมไอติมถุงขาดล่ะไม่เป็นไรแกะเอามา สโลนะ มีกลิ่นหอมมากด้วยนะคะ ต่อมาเป็นโดนัทคิตตี้ ไซมินินะ ไม่น่ารักอะโอ้ยเทแม่งเลยอุ้ยมันหนัก นี่จะเป็นบันกูเดธรรมานะคะ มีลายเส้นด้านหลัง ออกยากออกกินจริงๆเลยอ่ะ อุ้ย อุ้ยอันนี้จะเป็นโรยาซอฟนะคะ นี่นะเป็นโรยาซอฟ อันนี้นะคะจะแป๊บหนึ่ง อันนี้จะเป็นจัมโบ้บันนะคะเราเคยมีอันนี้ อยู่ชิ้นหนึ่งนะเป็นอันนี้เป๊ะเลยอะ หน้าเดียวกันนะอันนี้เพื่อนฝากสั่ง นะคะอุ้ยอันนี้ก็จะเป็นกล้วยยืดนะ เดี๋ยวมาเล่นกล้วยยืดให้ดูอันนี้จะเป็นพีชนะคะใบหายมีลายเส้นด้วย แป๊บนึงลายเส้นอยู่ไหนวะตรงนี้นะ บูมนะ เรามารีวิวกล้วยยืดอันนี้กันดีกว่า อันนี้เราเคยสั่งมาแล้วนะคะ แต่เป็นไซส์มินิ วันนี้นะคะเราก็ขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ